Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล
Area Football ขอเสนอคลิปการเล่นการโต้กลับของโรนัลโดเกมเอลกลาซิโก้ครับโรนัลโดนั้นอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับวิ่งขึ้นมาจากกลางสนามมานอกกรอบเขตโทษแกเรเบลยกมาแล้วก็โรนัลโดพักอกแล้วก็ซัดด้วยขวาครับลูกนี้คือวิ่งประคองขึ้นมาครับเพื่อนนั้นมากันเป็นแผงนะครับทางขวาแต่ว่าโรนัลโดตามขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับแล้วสุดท้ายเป็นโรนัลโดเป็นคนจบเกมได้จังหวะนี้ครับได้บอลจากกลางสนามครับโรนัลโดขยโยกมาแล้วครับทางฝั่งซ้ายนอกกรอบเขตโทษแต่เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดครับลูกนี้โรนัลโดครับอยู่นอกกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้ายครับเห็นเพื่อนมาคนเดียวก็สปีดตามมาครับแล้วสุดท้ายเพื่อนก็ให้มานะครับแล้วก็ไปรอในกรอบเขตโทษแต่ว่าโรนัลโดจัดการยิงมุมแคบเข้าไปครับเป็นประตูสวยๆจากการเล่นเกมโต้กลับของโรนัลโดครับตอนอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ CR7 ครับลูกนี้พลิกมาครับอยู่กับยูเวนตุสแล้วนะฮะโรนัลโดจ่ายเข้ากลางแล้วเบิ้ลมาเหลี่ยมนี้ดูเหมือนจะเสียเปรียบแต่ว่าโรนัลโดครับขโมยบอลไม่ได้ครับพาไปหน้ากรอบเขตโทษทางขวาสับขาแล้วยิงครับโอ้โหแนวรับดูเหมือนจะช้ากว่าโรนัลโดนะครับ นี่เล่นในอิตาลีแล้วนะครับดูสับขาของโรนัลโด ความยอดเยี่ยมครับในการเล่นเกมโต้กลับนะฮะเริ่มจากโรนัลโดก่อนเลยครับจังหวะนี้นะสุดท้ายมาจบที่โรนัลโดครับ มาดูเกมทีมชาติบ้างนะครับโรนัลโดชิ่งมาแล้วสปีดหาพื้นที่ว่างครับมันมีพื้นที่ว่างนะครับดูแล้วกันครับให้มาจังหวะนี้เนี่ยเข้ามาหลอกหนึ่งทีแล้วก็ยิงครับอย่างสวยงามครับโรนัลโดครับเริ่มจากโรนัลโดครับในแดนตัวเองทางฝั่งซ้ายนะครับตบเข้ากลางออกไปขวาสุดแล้วตัวเองนั้นขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับ มาเป็นแผงครับ แล้วก็จบที่โรนัลโด ความยอดเยี่ยมครับของ CR7 กับทีมชาติจังหวะนี้ครับโรนัลโดช่วยกันเคลียร์ออกมาก่อนครับแล้วดูโรนัลโดได้บอลหน้าเขตโทษนะครับสปีดขึ้นมาตรงกลางครับวิ่งมาทะลุทะลวงมาครับเลยกลางสนามมาทางขวามีชิ่งออกไปทางขวาครับที่อีโกอินปาดมาเสาไกลครับโรนัลโดถึงก่อนครับ ดูครับช่วยเกมรับครับแล้วก็โต้กลับมาจากแดนของตัวเองเลยนะครับโรนัลโดพาขึ้นมาเลยกลางสนามมาในแดนของคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ออกไปทางขวาให้อีโกอินแต่ดีนะครับแต่ลอดขาแนวรับมาด้วยนะครับแล้วสุดท้ายโรนัลโดก็จบครับ เป็นความ perfect นะครับแล้วดูจังหวะนี้เคลียร์ออกมาแล้วชิ่งมาโรนัลโดได้นะครับโอ้แหวกเป็นแผงเลยครับโรนัลโดออกมาให้ดีมาเรียทางฝั่งขวาก่อนนะครับกระชากมาหักกลับมาแล้วถึงโรนัลโดครับโอ้ลูกนี้เรียบร้อยนะฮะก็ต้องชมโรนัลโดด้วยนะครับที่จ่ายมาแล้วเพื่อนก็ทำสำเร็จด้วยนะครับอังเคลดีมาเรียกระชากมาจ่ายลอดขาอีกแล้วครับพอโอ้แบบนี้ก็เสร็จโรนัลโดเลยนะครับการเล่นเกมโต้กลับของโรนัลโดที่ยอดเยี่ยมมาดูเกมระดับทีมชาติกันบ้างดีกว่านะครับ ดูฮะเซตกันไปเซตกันมาแล้วเปิดตูมเดียวครับโรนัลโดถึงหน้าประตูแล้วแต่หนีประตูนะครับแล้วก็ซัดเสยคานเข้าไป มาเร็วมากครับโรนัลโด มองมานี่ก็ต้องชมเพื่อนด้วยนะครับที่เห็นโรนัลโดนั้นอยู่ข้างหน้าเรียกได้ว่าหลายคนหันมาเอ้าโรนัลโดไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะครับมาเร็วมากนะครับ นี่คือ The King of Portuguese ไปแล้วในตอนนี้นะฮะทำลายทุกสถิติของตำนานแต่ดูจังหวะนี้ครับได้บอลแล้ววางยาวขึ้นหน้ามาเบนเซม่าตบมาอีกทีนึงแล้วโรนัลโด รออยู่ทางฝั่งนู้นครับเบลให้มาแล้วโรนัลโดยิงครับรอจบอย่างเดียวเลยฮะก็ต้องชมแกเรตเบลนะครับ ที่พาจากตรงกลางสนามหนีมา2คนนะครับในเกมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะแล้วก็จบท้ายที่ CR7 นะฮะ ยิงได้ตลอดนะครับนอยเออร์ ส่วนเกมนี้ครับเกมเอลกลาซิโก้ครับโต้กลับมาอิสโก้ชิ่งไปทางฝั่งซ้ายอู่ห่างตัวมากโรสปีดมาเจอเคราปิเก้โยกหนีเคราปิเก้ครับแล้วซัดเลย จากหน้าประตูตัวเองนะครับดูแล้วโรนัลโดรออยู่ครับพักอกให้นี่นะฮะพอพักอกให้แล้วชิ่งหนีไปครับมีพื้นที่มีเวลานะครับแล้วก็สปีดมาแล้วสุดท้ายจบด้วยความยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับโรนัลโดครับการโต้กลับมาครับ พอไม่มีโรนัลโดเกมเอลกลาซิโก้มันก็ดูไม่สดใสเท่าไหร่ครับมีเพียงเมสซี่คนเดียวเท่านั้นทางฝั่งของบาร์เซโลนานี่คือความยอดเยี่ยมนะครับการเล่นเกมโต้กลับครับของโรนัลโดแล้วดูจังหวะนี้ครับตอนอยู่กับแมนยูครับนี่ปาร์คให้ไปทางฝั่งซ้ายรูนี่แล้วมองเห็นโรนัลโดจ่ายมาที่โรนัลโดครับนี่วิ่งเข้ามายิงเลยครับเกมเจอกับอาร์เซนอลครับเริ่มต้นจากโรนัลโดครับชิงต่อส้นให้ปาร์คปาร์คให้รูนี่รูนี่เห็นโรนัลโดสับตีนปากมาแบบนี้ก็ให้โรนัลโดครับเหมือนจะจังหวะไม่ดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยิงเข้าประตูไปจนได้นี่คือความยอดเยี่ยมนะครับในการเล่นเกมโต้กลับของ CR7 ครับ
อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไป ก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ